สวัสดีครับเพื่อนๆผมวิชาญสุมาลีจากช่อง Wichan Photo นะครับวันนี้ผมมีทริปเร่งด่วนพิเศษพอดีมีน้องนางแบบคนสวยจากจังหวัดติดต่อมาอยากได้รูปไปทำ portfolio นะครับผมก็เลยจะถ่ายภาพในสตูดิโอให้น้องวันนี้ผมแนะนำน้องนุ่มนิ่มครับ
สวัสดีค่ะน้องน้องนิมนะคะ
สวยไหมครับน้องสวยมากสวยคมมากหน้าแขกมากเลย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกที่เราเจอกันด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
พอดีพี่วัดเนาะเป็นรุ่นน้องผมแนะนำมาน้องนุ่มนิ่มเคยถ่าย portfolio ในสตูดิโอไหมลูก
ยังไม่เคยเลยค่ะครั้งแรก
นี่ครั้งแรกเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็เป็นถ่ายเป็น แสงธรรมชาติทั่วๆไป
ใช่ค่ะ
นี่นั้นวันนี้ก็จะผมจะตั้งใจถ่ายเป็นสตูดิโองาน fine art สวยๆให้น้องเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้น้องนุ่มนิ่มไปแต่งตัวก่อนระหว่างนี้ผมจะอธิบายว่าผมจัดไฟในการถ่ายวันนี้ยังไงให้เพื่อนๆดูนะครับ ครับสำหรับการจัดไฟวันนี้ของผมนะครับผมก็จะจัดแบบไฟดวงเดียวเนื่องจากน้องเป็นคนที่ character ค่อนข้างจะดู hot น้องผิวสีน้ำผึ้งหน้าตาคมแล้วก็ออกสายฝอนิดๆดังนั้นผมภาพที่ผมอยากได้เนี่ยผมอยากได้ให้มันมีอารมณ์ประมาณโฉบเฉี่ยวดูทะมัดทะแมงดูเซ็กซี่นะครับผมก็เลยเลือกที่จะใช้ไฟแบบดวงเดียวเหมือนเดิมครับผมใช้เป็นกริดรังผึ้งแบบนี้นะครับของ Godox แล้วก็ใช้ไฟเป็นของ Godox MS 300 ดวงเดียวโดดๆเลยนะครับสูงขึ้นเหนือศีรษะของแบบขึ้นไปแล้วก็ก้มลง 45 องศาถ้าเฉียงจากด้านหน้าถ้าวัดจากด้านหน้าก็จะเฉียงไปด้านข้างเนี่ย 45 องศาเหมือนกันนะครับ แบบนี้ สำหรับฉากหลังผมใช้เป็นตัวนี้นะครับไม่ได้ใช้เป็นผ้านะครับเป็นฉากเพนคือผนังผมที่เป็นผนังเบา แบบนี้ ผมให้ช่างที่ออฟฟิศนะครับไปซื้อสีที่ห้างไทยวัสดุมาประมาณ 2,000 กว่าบาท เขาจะมีคู่มือนะครับแล้วน้องๆในแผนกเนี่ยเขาก็จะแนะนำวิธีใช้ด้วยมันจะมีคู่มือบอกว่าต้องทายังไงต้องผสมสียังไงต้องป้ายยังไงมันจะมีคู่มือให้หมดเลยครับเราทำเองได้เลย DIY ได้เลยผมก็เพ้นท์แล้วก็ได้แบบนี้ออกมา สวยเลยครับแบบนี้ ดีกว่าผ้าฉากที่เป็นผ้าย้อมนะครับเพราะว่าผ้าย้อมเนี่ยมันค่อนข้างจะยับในส่วนของ ด้านหน้านะครับด้านหน้าของ แบบเนี่ยผมก็จะวาง reflect ไว้แบบนี้ เห็นไหมฮะเป็น reflect ที่เอาไว้สะท้อนแววตา เพื่อให้แบบมีแววตานะครับ ส่วนด้านข้างผมใช้เป็น reflect ตัวหนึ่งนะครับบนขาตั้งใช้มือจับแบบนี้เพื่อสร้างเป็น fill light บางๆมากระทบที่แบบ ให้ตรงคางเนี่ยนะครับแล้วก็หน้าด้านซ้ายของแบบเนี่ยสว่างขึ้นมานิดๆแต่ไม่ถึงกับเอาไฟมาส่องนะครับ มันก็จะ shadow มันก็จะไม่มืดเกินไปทำให้เวลาเราเก็บรายละเอียดมันจะง่ายกว่าระบบก็จัดแบบนี้แหละครับ reflect 2ตัว ส่วน LED นี้ไม่เกี่ยวนะครับ LED นี้ผมเอาไว้สำหรับเปิดถ่ายวิดีโอ เวลาผมจะกดชัตเตอร์จริงๆ ผมก็จะหรี่ LED ลงให้เบาๆเลย ไม่มีผลกับ พลังของไฟแฟลชอยู่แล้ว เพราะ LED กำลังมันน้อยกว่า นี่นะครับ คือระบบที่ผมเซตวันนี้ มาดูงานกันครับว่าน้องนุ่มนิ่มจะได้รูปสวยๆไหม ไปดูกันครับ ครับ ตอนนี้ทุกอย่างก็พร้อมแล้วนะครับ น้องก็แต่งหน้าเพิ่มมาแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มถ่ายกันเลย น้องนุ่มนิ่มเปิดผมขึ้นนิดนึงลูก ลูกผมมันลงมาเยอะ โดนเหงื่อ ตรงนี้ลูก ตรงนี้ โอเค ตรงนี้นะ เปิดตรงนี้ขึ้น โอเค สวย มา เรามาเริ่มท่าแรก หนูลองทำท่าอย่างนี้ดูนะ ใช่ลูก เด้งสะโพกนิดนึง ดึงเสื้อลงนิดนึงลูก เสื้อด้านหลัง มันยัด ตรงนั้นมันพลิก เสื้อมันพลิก นั่นแหละครับ โอเค มา ท่าแรกกันเลย ทำหน้าซึ้งๆนะ น้องค่อนข้างจะ จมูกโด่ง ตาคม แล้วปากเป็นกระจับ เหมือนแขกมากเลยครับ หน้าแขกมากเลย มา เริ่มใบแรกกันเลยครับ แนวตั้ง ผมใช้ Lens 50 นะครับเนี่ย มาแล้วครับ ได้แล้วครับ ใบแรก สวยเลย ผมใช้กล้อง 610 เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ Lens 50 1.4 ตอนนี้ผมตั้งไฟอะไรได้เรียบร้อยแล้ว ใช้ speed 200 แล้วก็ F อยู่ที่ 2.5 นะครับ ISO ต่ำสุด white balance เป็นแฟลตมาอีกทีลูกท่าเมื่อกี้อีกที แนวตั้งนะครับ 1 2 อีกใบหนึ่งลูก 1 2 โอเค หนูถอยนิดนึงลูก ถอยกลับไปนิดนึง นิดนึง โอเค ให้มันตรงไฟเหมือนมันเลยมาข้างหน้านิดนึง 1 2 เด้งสะโพกอีกลูก ดึงเสื้อ เสื้อมันยัดตรงกลาง ลงไหม ไม่ลง พี่ขอโทษนะ ต้องขออนุญาตนางแบบครับ บางครั้งมันไม่ได้จริงๆ โทษนะลูกนะ โทษนะ เสื้อมันยับเป็นปล้องๆ ประมาณนี้ โทษนะครับ ขออนุญาตแล้วนะ โอเค ในการทำงานก็ถ้าหลีกเลี่ยงได้ผมก็จะไม่โดนตัวนางแบบ แต่วันนี้ผมไม่มีผู้ช่วยครับ มาครับ ท่าเดิมลูก 1 2 1 2 ทีนี้แนวนอนแล้วลูก เดี๋ยวตั้งได้แล้ว แนวนอน 1 2 ยิ้มนิดๆ ยิ้มนิดๆลูก โอเค ได้แล้วครับ เซตที่หนึ่ง เดี๋ยวเรามาต่อท่าที่2นะครับ ท่าที่2จะเป็นแบบไหนดี เอาแบบไหนดีลูก นุ่มนิ่มชอบแบบไหน เป็นประสานมืออย่างนี้ดีไหมลูก แล้วก็เหมือนหอบหน้าอกนะ แล้วก็ส่งตูด ระวังป้องเสื้อตรงนี้ด้วยลูก มองเห็นไหม มองเห็นไหม ดึงลง โอเค แล้วก็หอบหน้าอก โอเค มาครับ แนวนอน หนึ่ง สองเช็คสวยลูกสวย แนวตั้ง หนึ่ง สอง สวยครับให้ดู สวยไหมเดี๋ยวนะ สวยไหม <laughs> เคยถ่ายแบบนี้ไหม
ยังค่ะไม่เคย
นี่หลังกล้องมาสวยเลย คิดต่อได้เลยครับว่าเราจะไปทำอะไรต่อเพราะว่าหลังกล้องมาดีมากครับวันนี้ ทีนี้เราจะมาถ่ายท่าที่3ครับพี่อยากได้เป็นภาพ close up ใบหน้าสวยๆเพราะว่าหนูมีรูปหน้าที่สวยมาก ปากน้องสวยมากเลยกระจับปากยิ้มสวยมากถ้าไม่ดัดฟันแล้วยิ้มเห็นฟันจะสวยกว่านี้อีกนะเนี่ย เราเป็น close up ลูกประมาณเอียงข้างให้พี่นะ ใช่แล้วก็ ยกไหล่ขึ้นหาคางใช่เลยนั่นละลูกมา ใช่เลยนั่นละลูกขนาดไม่เคยถ่ายนะเนี่ย น้องไม่เคยถ่ายแต่สั่งโค้ดท่าได้ง่ายมากเลยครับ หนึ่งสอง สวยเลยอ่ะสวยเลยพี่ให้ดูลูกสวยไหม
ค่ะ
เอาอีกทีเอาอีกทีเอาใกล้เข้าอีกนิดหนึ่ง ถ่ายใกล้เข้าไปอีกนะครับ หนึ่ง อีกไหมหนึ่งแนวตั้ง หนึ่ง หนึ่งสองโอเคอีกใบหนึ่งลูกกว้างขึ้นอีกหนึ่งสอง อู้ สวย สวยไหม โอเคสวยครับน้องได้รูปหลายใบเลยนะครับวันนี้ชอบไหม
ชอบค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูไฟล์หลังกล้องกันนะครับ ครับเรียบร้อยครับสำหรับทริปเร่งด่วนกับน้องนุ่มนิ่มเดี๋ยวจะให้น้องฝากผลงานไปด้วยนะครับเผื่อน้องจะได้กลับมาถ่ายกับเราบ่อยๆ
ค่ะก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะคะมี Facebook ชื่อกุรุพินอยู่แล้วแต่เป็นภาษาอังกฤษว่าจะยาวหน่อยแล้วก็ยากหน่อยนะคะ
เดี๋ยวพี่ขึ้นไว้ให้เดี๋ยวพี่ขึ้นไว้ให้มี Instagram มี
โอเคค่ะ
IG ด้วยไหมลูก
มีค่ะอินสตาแกรมชื่อนุ่มนิ่มจังค่ะ
โอเคน้องเป็นนางแบบใหม่นะครับแต่ว่า
ค่ะ
character ร้อนแรงมากเดี๋ยวรอดูรูปนะครับ ฝากน้องด้วยนะครับ
ค่ะ